ผมชื่อเพชรนะครับ อยู่ในกลุ่มวิริยะครับ เอ่อ ตอน ตอนมาเนี่ย ตอนก่อนมาผมรู้สึก รู้สึกว่าการมาปฏิบัติธรรมมันน่าเบื่อ แต่พอมาแล้ว ก็ มันไม่น่าเบื่ออย่างที่คิดครับ มัน มันให้ข้อคิดดี ให้เราได้ฝึกสติ นั่งสมาธิ เดินสมาธิ ฟังพระอาจารย์สอน นำไปใช้ได้อย่างดีเลยล่ะครับ เพราะว่าสิ่งที่พระอาจารย์สอน เป็นสิ่งที่ดี เราสามารถแบ่งปันให้กับคนอื่น เราซึ่งเราสามารถจะได้บุญไปด้วย
คุณครูพี่เลี้ยงเป็นยังไงบ้าง
เขาดูแล เขาดูแลเราตลอดเวลาครับ ก็คือนั่งเฝ้าเรา ไม่ให้เรา ออกนอกจากสติ แม้กระทั่งตอนเรานอน ก็เฝ้าเราอะครับ จนกว่าเราจะหลับหมดแล้ว ผมจะขอบคุณคุณครูพี่เลี้ยงอย่างมากๆครับ ผมจะบอกว่า ขอบคุณครับพี่ พี่ทุกๆทั้งหลาย และ ขอขอบคุณที่ดูแลผมมาตลอด สี่ วันนี้ ทำให้ผมประสบความสำเร็จ ในการมีสติได้ ก็การ ฝึกสติมากๆ ทำให้เราไม่หลงลืมอะไรง่ายๆอะครับ ไม่หลงลืมตนเอง และกลับมาอยู่กับตัวเองได้ทันเวลากิเลสดึงเราไปครับ
คิดว่าจะมาปฏิบัติธรรมอีกไหมครับ
มาครับ ข้อหนึ่ง ข้อส่วนตัวของผมนะครับ คือ อาหารอร่อยครับ ข้อที่สองครับ คือฝึกสติแล้วมันรู้สึกสบายใจครับ
มีมิตรภาพเกิดใหม่ที่นี่ไหม มีแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
มีครับ การที่เรามาอยู่ที่นี่นะครับ เราก็ได้ทั้งเพื่อนใหม่ ทั้งนิสัยแตกต่างกัน ทำให้เราได้รู้ว่าในโลกนี้มีคนที่มีบุญ มากหรือบุญน้อยต่างกันครับ เพื่อน มีเพื่อนที่ คุยถึงเรื่องดีๆ แล้วก็ ฟังคุณครูบ่อยๆ ก็ทำให้ ผม รู้สึกดีไปด้วย ผมอยากให้เพื่อนมาค่ายหน้าด้วยครับ
คุณพ่อคุณแม่มีบุญคุณกับเรายังไงบ้างเล่าให้ฟัง
โอ้เยอะจนบอกไม่ถูกเลยครับ ตั้งแต่เกิดครับ ให้น้ำนมผมมาจนผมโตเป็นควายขนาดนี้ โอ้ นั่นเป็นบุญคุณที่ตอบแทนจะไม่หมดอยู่แล้วครับ ช่วยทำงานหาเงินให้พ่อแม่ยามแก่เฒ่า แล้วก็ช่วยเลี้ยงดูพ่อแม่ครับ
ถ้ามีพรวิเศษอยู่ข้อหนึ่ง น้องเพชรจะให้พรวิเศษ เอ่อกับคุณพ่อคุณแม่ยังไงครับมีอยู่ข้อเดียว
ขอให้คุณพ่อคุณแม่ ให้พรวิเศษ กับตัวเองและคนอื่นๆได้อีก ไม่จำกัด <laughs> ผมรักพ่อแม่ครับ